การขอวีซ่าประเภทนี้ขอวีซ่า Type D หรือว่าวีซ่า Type C ค่าบริการในการยื่นวีซ่าอนุมัติวีซ่าเนี่ยจะต้องใช้เวลาพอสมควร สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ ในช่อง PuiChar Channel นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยปุยจะมาพูดถึงการขอวีซ่าประเทศไอร์แลนด์นะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่หลายๆคนเนี่ยส่งคำถามมาถามปุยเยอะมากเลยว่า ขั้นตอนการสมัครวีซ่าประเทศไอร์แลนด์เนี่ยต้องทำยังไง มีเอกสารอะไรบ้างที่เราจะต้องเตรียมต้องเอาตัวจริงไหม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวปุยจะมาสรุปให้ฟังนะคะ จากประสบการณ์ของปุยนะคะที่ทำวีซ่ามาหลาย ๆ ที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าของไอร์แลนด์วีซ่าของ ยู เค วีซ่าของเชงเก้นแล้วก็วีซ่าของอเมริกานะคะวีซ่าของไอร์แลนด์เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากมาก แต่มีรายละเอียดของเอกสารที่จะส่งค่อนข้างจุกจิกนิดนึงนะคะ ก็คือจะต้องเตรียมไปให้ถูกต้องตามที่เขาต้องการ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูขั้นตอนการขอวีซ่าไอร์แลนด์เนี่ยปุยอยากจะมาทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับประเภทของวีซ่าที่ประเทศไอร์แลนด์กันก่อนนะคะวีซ่าที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเขาจะมีหลักๆอยู่ สอง ชนิดนะคะอันแรกก็คือเป็นแบบ short stay visa นะคะ หรือว่าเป็นวีซ่าที่อยู่ในระยะสั้นๆนะคะ ไม่เกิน เก้าสิบ วัน หรือว่าไม่เกิน สาม เดือน วีซ่าประเภทนี้นะคะเขาเรียกว่า Type C Visa วัตถุประสงค์ของการขอวีซ่าประเภทนี้ขอเพื่อที่จะไปเที่ยวที่ประเทศไอร์แลนด์ ขอไปแบบ visit family and friend นะคะ หรือว่าจะไปเที่ยวหาแฟนไปเยี่ยมครอบครัวของแฟนก็ต้องขอวีซ่าแบบนี้นะคะ หรือว่าต้องการที่จะไปเรียนหนังสือนะคะ แต่เป็นการเรียนหนังสือแบบคอร์สสั้นๆ เช่นไป take คอร์สภาษาอังกฤษที่ไม่เกิน สาม เดือน หรือว่าจะไปเรียนคอร์สไหนก็ได้นะคะ ซึ่งการไปเรียนแบบนี้นะคะ ก็คือมีเงื่อนไขว่าเราไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะ ถ้าเป็นคอร์สสั้นๆ หรือว่าเป็นวีซ่าที่จะต้องไปแต่งงาน มีการนัดหมายที่จะไปแต่งงานที่นั่นนะคะ หรืออาจจะไปทาง business ไปประชุมไปทำ research อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือจะต้องวีซ่าที่ต้องอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยไม่เกิน เก้าสิบ วันนะคะ ส่วนวีซ่าชนิดที่สองนะคะ ก็คือเป็น long stay visa หรือว่าวีซ่า Type D วีซ่าประเภทนี้นะคะ ก็คืออนุญาตให้อยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเกิน สาม เดือนนะคะ วัตถุประสงค์ของการขอวีซ่าประเภทนี้ก็คือ join family ตามคู่สมรสนะคะ ไปอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ หรือว่าเป็นวีซ่าที่ไปทำงานหรือว่าได้ work permit นะคะ แล้วก็ไปทำงานที่ไอร์แลนด์หรือว่าเป็นวีซ่าที่ไปเรียนหนังสือ ซึ่งการไปเรียนหนังสือไม่ว่าจะเป็นคอร์สไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแบบดีกรีหรือว่าไปคอร์สภาษาอังกฤษที่เกิน สาม เดือนนะคะ ซึ่งวีซ่าที่ไปเรียนแบบนี้สามารถที่จะทำงานพาร์ทไทม์ได้นะคะ ก็คือ ยี่สิบ ชั่วโมงต่ออาทิตย์ เกิดในช่วงซัมเมอร์ก็คือสามารถทำงานได้ไม่เกิน สี่สิบ ชั่วโมงต่ออาทิตย์ อันนี้ก็คือจะเป็น long stay visa หรือว่าเป็นวีซ่า Type D นะคะสำหรับการดูวีซ่าเนี่ย เวลาที่เขาอนุมัติวีซ่ามาให้เรานะคะ ในพาสปอร์ตของเราเนี่ย type ของวีซ่าเนี่ยเขาจะสแตมป์เอาไว้ตรงนั้นนะคะ ว่าเป็นวีซ่า Type D หรือว่าวีซ่า Type C ตรงนั้นเราสามารถที่จะดูได้ค่าบริการในการยื่นวีซ่านะคะ ถ้าเกิดว่าวีซ่าเราไม่อนุมัติเนี่ย เราขอคืนไม่ได้นะคะ สมัครแล้วก็คือจ่ายไปเลย สำหรับเป็นวีซ่าเนี่ยเขาจะมีแบบ สอง แบบนะคะ ในการขอวีซ่าก็คือ เป็นแบบ Single แล้วก็แบบ Multiple นะคะ ถ้าหากว่าเป็นวีซ่าที่เป็นแบบ Single นะคะ ก็คือเข้ามาครั้งเดียวแล้วก็ออกไปเลยนะคะ ไม่ได้เข้าออกเนี่ยก็คือเสีย หกสิบ ยูโร หรือว่าประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่มี plan แบบบินมาที่ประเทศไอร์แลนด์ แล้วก็อยากจะไปเที่ยวที่ประเทศอื่นๆในยุโรป แล้วเข้ามาที่ไอร์แลนด์อีกครั้งเนี่ย คือเข้าออกหลายครั้งเนี่ยเขาจะเรียกว่า multiple นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ multiple เนี่ยก็คือจะเสียเป็นแบบ หนึ่งร้อย ยูโร หรือว่าประมาณ สี่พัน บาท เราสามารถที่จะสมัครวีซ่าได้ล่วงหน้า สาม เดือนก่อนวันเดินทางนะคะ เพราะว่าการอนุมัติวีซ่าเนี่ยจะต้องใช้เวลาพอสมควร ซึ่งอันนี้ก็คือเราแนะนำนะคะให้สมัครล่วงหน้าก่อนที่จะเดินทาง อย่าไปสมัครก่อนที่จะเดินทาง เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้วีซ่าในการเดินทางนะคะสำหรับระยะเวลาในการสมัครนะคะ duration เนี่ยก็คือในการสมัครวีซ่าเนี่ย ในเว็บไซต์นะคะเขาจะเขียนว่าประมาณ สองถึงแปด อาทิตย์นะคะ ในส่วนของ Short Stay Visa ซึ่งตรงนี้ก็คือใช้เวลาพอสมควร แต่ในเชิงของ practice นะคะ ที่น้องปุยเนี่ยเพิ่งสมัครมาก็คือได้ไม่เกิน สิบ วันทำการนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ช่วงที่ peak และไม่ peak ช่วง period ที่คนมาเที่ยวไอร์แลนด์เยอะไม่เยอะแค่ไหนนะคะ ไปดูขั้นตอนนะคะในการขอวีซ่ากันบ้างนะคะว่าจะมีขั้นตอนในการขอยังไง ซึ่งปุยก็ได้อ่านข้อมูลในเว็บไซต์ แล้วก็จากประสบการณ์ที่ปุยทำวีซ่าให้หลายคนที่มาเที่ยวประเทศไอร์แลนด์นะคะ โดยเราจะมีขั้นตอนหลักๆ ดังนี้นะคะ อันแรกสุดก็คือว่าจะต้องเตรียมเอกสารในการขอวีซ่านะคะ หลังจากที่เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วตามที่เขาต้องการเนี่ยก็คือเราจะต้องไปทำการกรอกแบบฟอร์มขอวีซ่าออนไลน์นะคะ ผ่านเว็บไซต์ แล้วก็กดปุ่ม submit เพื่อส่งข้อมูลการขอวีซ่านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะต้องปริ้นแบบฟอร์มนะคะ พร้อมทั้งใบสมัครเนี่ยออกมาแล้วก็ทำการเซ็นลายมือชื่อของเรา แล้วก็วันที่กำกับเอาไว้ในแบบฟอร์มนั้น เพื่อพร้อมที่จะเอาไปยื่นนะคะ ซึ่งแบบฟอร์มนี้เขาเรียกว่า Application Summary Form หลังจากนั้นนะคะเราจะต้องไปนัดหมายเพื่อไปขอยื่นเอกสารที่สถานทูตไอร์แลนด์ที่ประเทศไทยนะคะ อยู่แถวถนนวิทยุ ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าวันนัดหมายที่เราได้คือวันไหนนะคะ หลังจากที่เข้าไปยื่นเอกสารนะคะ ก็คือจะต้องเสียค่าบริการในการสมัครวีซ่า แล้วก็หลังจากนั้นก็รอวีซ่าในการอนุมัตินะคะ เมื่อวีซ่าอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็คือเจ้าหน้าที่จะโทรมาบอกหรือส่งเมลมาบอกนะคะว่าให้ไปรับเล่มพาสปอร์ตคือตอนนี้เราจะรู้ผลนะคะว่า อนุมัติหรือว่าโดนปฏิเสธวีซ่า ขั้นตอนต่อไปนะคะ มาดูรายชื่อเอกสารที่เราจะต้องจัดเตรียมแล้วก็ส่งในการสมัครวีซ่านะคะ สำหรับวันนี้ก็คิดว่าเป็นประโยชน์ แล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะใช้บริการในการทำวีซ่าให้ ปุยก็มีบริการในการจัดทำวีซ่ามาที่ประเทศไอร์แลนด์ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถติดต่อได้จากข้อมูลที่ลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ